มารู้จักการสกรีนและ ห้า สินค้าที่สามารถสกรีนโลโก้ได้เป็นอย่างดี อันดับหนึ่งเลยนะคะ ร่มร่มของเรานั้นสามารถที่จะสกรีนโลโก้ทำสื่อโฆษณาโปรโมทห้างร้านต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เมื่อมีโลโก้ของคุณลูกค้านะคะ สกรีนลงไปบนร่ม และผู้ที่ได้รับไปนำไปกางตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้เห็นโลโก้แน่นอน พอเห็นโลโก้ก็มีการจดจำนะคะ โลโก้ใหญ่ๆ เช่นธนาคารต่างๆ ยี่ห้อรถยนต์ ยี่ห้อมือถือต่างๆนะคะล้วนแล้วใช้ร่มนี่แหละเป็นสินค้าพรีเมียม ที่จะโปรโมทที่จะทำสื่อโฆษณาทำโปรโมชั่นนะคะ แจกให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะในเทศกาลไหนๆร่มเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ และยังมีความหมายที่ดีหมายถึงร่มเย็นเป็นสุข ไม่ว่าจะแดดจะฝนร่มเนี่ยสามารถใช้งานได้นะคะ เป็นปัจจัยหลักไปแล้วนะคะ ร่มกลายเป็นแฟชั่นแทนหมวกแทนแว่นตานะคะ เป็นสินค้าพรีเมียมอันดับแรกเลยนะคะ ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนึกถึงในการสกรีนนะคะ ต้องยกให้ร่มเลยนะคะ สินค้าของเรามีสินค้าพร้อมส่งนะคะ สามารถสั่งซื้อร่มกับธนาค้าร่มรวยได้เลยนะคะ อันดับต่อมานะคะเป็นแก้วเยติ แก้วเยติของธนาค้าร่มรวยนะคะ เนื้อสแตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ เกรดพรีเมียมเก็บความเย็นได้ดีนะคะ ที่สำคัญมีปุ่มนะคะ เพื่อปิดล็อกกันน้ำออกด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดี มีมากมายหลากหลายสีคละสีสวยงามให้คุณลูกค้าสามารถที่จะสกรีนโลโก้ลงไปได้ ที่สำคัญเราใช้เนื้อสีที่ดีนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกไม่ลอดเรามีการ test สีมาแล้วอย่างดี สกรีนโดยช่างมืออาชีพนะคะ สีลงเท่ากันหมด มีทั้งบล็อกไม้บล็อกอลูมิเนียม และที่สำคัญเราใช้โปรแกรม เอ ไอ นะคะ ไม่ว่าจะย่อเล็กหรือขยายใหญ่เท่าตึก ก็ไม่มีไฟล์แตกแน่นอน สวยคมเด่นชัดนะคะ สามารถสั่งกับธนาค้าร่มรวยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าต่อไปกันเลยค่ะ และของชิ้นต่อมาเป็นปากกามงคล ปากกามงคลนะคะ เป็นของชิ้นเล็กนะคะ แต่ว่าพรีเมียมสุดๆที่คุณลูกค้าเนี่ยนิยมที่จะนำไปสกรีนแจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกนะคะ หรือว่าจะเป็นของโปรโมททำสื่อโฆษณานะคะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีนะคะ ตัวนี้เป็นปากกาลูกลื่นนะคะ หัว ศูนย์จุดห้า เขียนได้ลื่น เขียนได้ไวมากๆนะคะ เป็นสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยนิยมนะคะนำไปแจกเป็นของขวัญของแจกของแถมของพรีเมียม สามารถสกรีนโลโก้ได้อย่างติดทนนานอย่างดีเลยนะคะ สั่งซื้อได้ที่ธนาค้าร่มรวยค่ะ ต่อมานะคะเราจะเสนอเป็นเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนเป็นสินค้าที่นิยมเป็นอย่างมากที่ลูกค้าจะนำมาสกรีนโลโก้ เพราะว่าเป็นของที่สามารถใช้งานได้จริงตลอดทุกเทศกาล ตัวนี้นะคะสีสกรีนเด่นสวยคมชัดเลย เรียกได้ว่าพอสกรีนมานะคะ ได้ใช้แน่นอนและเป็นการโปรโมทที่ดีมากๆ สินค้าของเราเป็นสินค้าคุณภาพดีนะคะ สีติดทนนานแน่นอนนะคะ ตัวนี้ไซส์ต่อมานะคะก็จะเป็น กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าของเรานั่นเองกระเป๋านะคะ ตัวนี้ก็สามารถสกรีนโลโก้เพื่อแจกได้เป็นอย่างดี เป็นการโปรโมททำสื่อโฆษณาที่ดีมากๆเลยนะคะ เวลาเราสกรีนลงกระเป๋าไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ สะดวกสบายไม่ว่าจะใส่อะไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้คนรอบๆข้างเนี่ยได้เห็นทำสื่อโฆษณาเป็นของที่ระลึกของชำร่วยในงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีอีกรุ่นนะคะ ต่อมานะคะ ธนาค้าร่มรวยขอฝากช่องทางการติดต่อ สามารถสั่งสกรีนได้ที่ธนาค้าร่มรวย งานสวยงานด่วนงานไวสั่งซื้อได้ทันที ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ห้า